สวัสดีครับอยู่กับผมนะคุงนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลย
ของ
เปิดได้เยอะเนี่ยข้างล่าง
นายไม่สนใจส่วนอย่างเดียวทุกคน
โฮมสวีทโฮมจะเข้าโทรศัพท์ไหมคะ
โอ้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้นะ
ผีเบลยืนนิ่งอ่ะผีเบลยืนนิ่งเฮ้ยผีเบลเดินแล้ว เฮียเราก็ไล่กูด้วย
จะแกล้งผีอีกแล้วเหรอ
ก็มาดิ <laughs> ผีเขาฟันไม่โดน นี่ไง ฟันไม่โดนก็โดนฟันเลย
เอ้ย
อุ้ย ผีอยู่ข้างล่าง ผีเอาผมเฮ้ย
เดี๋ยวเออตรงนี้
ผียืนนิ่งอ่ะ
ผีเขาไอ้นี่หรือเปล่า
ผีพิมพ์อยู่แหละ
ผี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 เล่นอยู่นะ
โอเค
อุ้ย
เกมนี้เราจะ
หน้าแดงแล้ว
ไหว
เออเล่นไม่เก่ง
ใช่ปะ
ผมปักสลาย
โอ้ยอีดอกกูนึกว่าคนไทยจะ friendly เฮีย กูก็เห็นแม่งบอกใครคนไทยบ้าง
อ่ะเดี๋ยว
อะไรจะเล่นไหมจะกดแล้วนะ
กูต้องเล่นเฮียอะไรอีกกูบอกกูเล่นอยู่
อ๋อเล่นอยู่อ่ะ
อย่าไปนะจ๊ะ
นั่น
เพื่อนวันนี้คุยกับแฟนพี่ทำไงได้อ่ะ
พี่เดิน
อ้าวเฮียดราม่าเฉย
เออก็มารีคุยกับแฟนพี่ทำไงได้
รู้เหรอคนไหนแฟน
โอ้วันนั้นหวานกันจังโอ้
ไหนวะ ไม่ต้องไม่ต้อง อันนั้นพี่เมิน
คนนั้นน่ะใครที่ยังไม่รู้เลย
อ้าว
อยู่ดีๆก็แบบหวานกันจัดอะหวานต่อหน้าพี่อะ
เกี่ยวเปล่าไม่เกี่ยวอ่ะเออพี่เมินหนูเปล่ายังไม่รู้ตอนไลฟ์ไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้พาเหรอ
เขาเรียกว่าตั้งใจเล่น
เขาเขาเล่นดี
ตั้งใจเล่นตอนนั้นนั่งหาห้องอยู่ตั้งใจเล่น เข้ามาเถอะ
โอเคยูริอีกคนนึงต้องไปช่วยแล้วแหละหรือว่าเราไหมใครใครมองหน้ากันก่อนมองหน้ากัน
ไม่มองกูมองหน้าแฟนกูคนเดียว
เดสมัน
นี่ผมเปิดได้ยังใช้ยังนะ
ไม่ Walking Dead เนื้อเรื่อง
The Walking Dead เหรอ
เออ แต่ได้ซอมบี้ไม่ใช่
อะไรกันแน่
ซัดเกมค่ะ
เอาเบลตามมาอีกแล้ว
ก็พี่เล่นมันมันเห็นแล้วมันอยากเล่นทุกเกือบทุกเกมเลย
ใจค่อยรีฟันโอ๊ย
ใจพี่ซื้อเหรอ
ไม่รู้
จะไปดูพี่เล่นมาล่ะ
ดูเล่นอะไร <laughs> เสียงไลฟ์แม่งก็แจ้งเตือนตลอด
อยู่ไหนอะเอฟหน่อยเอาไปช่วย ตรงไหนอะ ฮัลโหล
ช่วยด้วยผีอยู่ข้างในในวัด
ผีผีเฟซอยู่
ใช่อย่าอย่าลากมาล่างนะสวยพีล่างอยู่สวยพีล่างอยู่
อยู่บนอยู่บนอยู่บนอยู่
โอเคครับ
ผีผีไม่ได้ผมเลยอะ
ฝากสวดศาลาด้วย
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้ย สวดบนเลยก็ได้ครับ
สวดศาลาให้
ถ้าผีขึ้นก็คือเราลงถ้าผีลงก็คือเราขึ้น โหสาระควรสวดเลย ลุมลุมลุม
ไล่อยู่ได้อีกคนนึงอยู่เหรอ
ไล่ผมอยู่
เออไม่ใช่ครับ อุ้ยเฟดเฟดเฟด ต้องไล่ใครสักคนนั่น
ผีขึ้นมาบนแล้ว
นี่เอา
เฮ้ยนี่มันด่านใหม่นี่นะฮัลโหล
ด่านเก่าค่ะด่านออกสองอาทิตย์แล้วมันไม่เก่าแล้ว
อ๋อเพิ่งมาเล่นวันแรกนะ
มันไม่ใหม่แล้ว
เออวันนี้เขาเพิ่งเป็นวันแรก
แต่ก่อนที่ map ใหม่มาคือคืออยากได้ map ใหม่มากเลยนะแต่พอเล่นไปเล่นมาโอเคไม่อยากได้แล้ว
ตอนนี้คือเบื่อเบื่อแล้วก็คือไม่เจอแต่อีสุสานรถ
แล้วก็เบื่อวัดล้างนะ
เองว่า
พี่ช่วยหนูด้วยพี่ชื่ออะไรดังคุงดิ้งดัง ผมก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันขอโทษนะคะ พี่หนูจะตายแล้วยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
เห็นมาก วันนี้รู้สึกโชคดีที่เราที่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่มสามหรือมหก
ทำไม
เยียโควิดเรียนออนไลน์ไง
ไง ศึกษาและติดตามจากรอยที่พอตั้งใจ
มารีอีเฮียตำรวจมาหากูแล้ว
โอ๊ย
โอ๊ยตำรวจมาหากูแล้ว
โอ๊ย เฮ้
โอ๊ยไปด้วยวิภาวดีถูกยิงถูกแทง
ว้าย
เสียงตอแหลมากอีสัตว์
เฮ้ยผมจะตายแล้วว่าเป็นเหี้ยอะไรอีสับ โอ๊ย
มันไม่ออกจาก Discord ให้อ่ะ Discord เป็นไรรถเกียร์สตาร์ทไม่ติดหรอ ก็คือไม่ใช่ออกพยายามจะเข้า Discord แล้วก็จะออกจากดิส
เป็นหมาอีดอกแล้วบทสุนัขทรงเลี้ยงเหรออีเหี้ย
แรงมาก วันนี้ Discord จะติด
อ๋อปิงมากอ๋อ
พี่คะพี่ดังทีมนุ้ยทีมก้อยคะ
ฮะ
อ๋อหรือพี่ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้หรอก
อะไรของมึง
ว่าแต่ผู้สาวรันฉันถูกคิดได้ พี่ตรงไหนเก้าเก้าเราบ้างคะพี่ดัง
มึงก็แหกตาดูเองสิ
โอเคค่ะ พี่คะหนูจะตายหาแล้วค่ะที่หนูด้วย
ได้ไปเลยอีดอก โง่
ไม่เป็นไรค่ะพี่ โอ๊ย เป็นที่อะไรสัตว์ อ๋อปกติพี่ออกผิดที่เหรอ I can't escape this now unless you show me how.
หนูก็หนูตายอะเพราะฉะนั้นหนูจะ ไปนี่ละกัน ไปหายาก็มาไฟกับผีต่อ
อ้าวเฮ้ย
ไม้เล่นตัวไม่ยอม
ทำไมหนู
สมน้ำหน้า
ทำไมมัน
ตายไปเลย
ใช่ไหม
เฮ้อ ออกได้ไม่ออก โง่
Thank you, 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 you. Thank you so much.
広がる闇の中交わし合った革命のちぎり。